กลับสวัสดีครับผมชมวันนี้พบกับเฮียเคเปรูอีกแล้วนะเกมไข่เต็นฟอร์ฮะไข่เต็นฟอร์หรือเกมขูดไข่ของค่าย CQ9 เองไม่ได้เล่นมาหลายวันนะรู้สึกนอนไม่หลับมาวันนี้เลยเอาทุนเข้ามา511 บาทนะเพื่อที่จะมาขูดไข่เพื่อลุ้นรางวัลเท่าไหร่ดีวันนี้ขอลุ้น100,000 200,000ไปเลยไหมแสน 200,000ดิ ถ้าใบละ10 บาทก็ได้50 ใบ ถ้าอันนี้ก็25 ใบ เอา200,000มาเลยฮะ ไปกลัวมัน นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วฮะไม่ได้ขูดไข่ มาใหม่มาใหม่30อยู่ไหนลูก ไม่มีไม่มีไม่20 บาท1 ช่อง 2 ช่อง โอ้โหโอเค นี่40 บาทโอ้โหดีใจมา อัตโนมัติดีกว่าคุยกับท่านผู้ชมดีกว่า โอ้โห100ขอไปเล่าประสบการณ์นิดนึงนะก่อนหน้านี้ ไปพลาดฮะพลาด ไปเล่นเว็บหนึ่งขึ้นมาไม่บอกชื่อเว็บแล้วกันไม่ขอบอกนะ เป็นเฮียถูกสเต็ปบอลวันนั้นอ่ะ ทั้งหมดนะฮะที่เฮียลงทุนไปเนี่ย ทั้งหมดโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะพูด เข้าโบนัสอะแป๊บหนึ่งฮะโอเคเดี๋ยวขอลุ้นโบนัสก่อนอยู่ๆว่าให้ฮะใบละ20 บาทโอ้โห พระเจ้าช่วยโอ้โหแสงระยิบระยับ มาฮะ เบอร์ 10เบอร์ 10ซะด้วยเบอร์ 10 1 ช่องละ1 ช่อง1 ช่อง ขออีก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  โอ้โหเฮ้ยโอ้โหช่องเดียว โอ้โหแห้งๆฮะ200โอ้โห เข้ามาทำไมวะได้200ต่อฮะ คือเนี่ยได้ไปเล่นเว็บพนันเว็บหนึ่งมานะก็ อยู่ในเครือยูฟ่าเช่นเดียวกันกับที่เฮียเล่นเนี่ยแหละฮะมันยูฟ่าเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีหลายหลายเครือฮะ ยูฟ่าอย่างที่ของเฮียเล่นวันนี้ก็เป็นยูฟ่า S9 นะ แต่ก็จะมีเครืออื่นๆนะฮะซึ่งมีทั้งจริงและก็มิจฉาชีพฮะ แล้วก็ทีเนี้ยเฮียดันไปเข้าโฆษณาฮะเขายิง ad โฆษณาแล้วเฮียเข้าไปเล่นนะ แล้วเขายั่วยวนใจด้วยแบบสเต็ปบอลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เข้าไปเล่น แล้วดันสเต็ปบอลเฮียเข้าฮะ ตอนแรกเฮียเข้าช่วงเช้าไปนะช่วงเช้าเนี่ยช่วงหัวค่ำเนี่ยเฮียเข้ามาประมาณ 20,000 กว่าบาทฮะแล้วเฮียทบต่อไป แตกรอบดึกฮะ อีก 70,000 กว่าบาทฮะรวมๆกันแล้วก็เกือบแสนนะ ก็ถอนปกตินะครับเวลาเราเข้าไปถอนเราก็แจ้งถอนปกติ แต่ทีเนี้ย มันคาอยู่ที่หน้าถอนนะมันคาอยู่ที่หน้าถอนเลย เงินที่ถอนน่ะมันยังคาอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นที่ดูอยู่ประมาณ ตี 2ฮะเงินที่ถอนมันยังคาตรงนั้น แล้วแอดมินเนี่ยเขาบอกว่ายอดของ คุณพี่เนี่ยมันเยอะดังนั้นเราใช้เวลาการตรวจสอบเฮียก็ไม่ว่าแล้วอยากตรวจสอบก็ตรวจไป แล้วไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะเพราะว่าใจจริงเฮียก็ มันรู้สึกเจ็บใจมากกว่าแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นน่ะมัน เจ็บใจเพราะอะไรรู้ไหมคือ เช้าเฮียตื่นมาเฮียก็ถามแอดมินอีกทีหนึ่งคือไม่ตอบแล้วฮะคือไม่อ่านไม่ตอบไลน์เฮียละ แล้วไปดูฮะเข้าไปที่ user ก็โดนบล็อกฮะ user โดนล็อกไว้ฮะ ล็อกไว้เขาก็จะเขียนประมาณว่าเราเนี่ยเป็น ผิดกฎอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ ผิดกฎว่าเราทุจริตอะไรเงี้ย คือมันจะทุจริตได้ยังไงฮะบอลนะ ถ้าบงบาคาลงบาคาร่าเฮียไม่รู้นะแต่บอลเนี่ยมันทุจริตยังไงเฮียถามหน่อย นี่แชร์ล่าสุดเลยนะฮะไม่นานมานี้ฮะ เว็บที่พร้อมจะเป็นมิจฉาชีพเนี่ยมีเยอะฮะเดี๋ยวเลยขอฝากฮะ ท่านผู้ฟังทุกคนนะฮะ เตือนภัยฮะว่าพยายามหาเว็บเล่นที่เป็นเว็บตรงดีกว่าฮะฝากถอนอัตโนมัติก็ยังไม่ใช่ชัวร์มากนะฮะขอให้เขาเนี่ยเป็นเว็บตรงดีกว่าฮะอย่าผ่านเอเย่นเลย ปลอดภัยกับตัวเงินเราด้วยฮะ เฮียลงทุนไปไม่ได้มากมายฮะเมื่อวานเนี่ยก็แต่ก็หลักหมื่นนะแต่ก็พูดถึงว่าสำหรับเฮียรู้สึกเจ็บใจมากกว่านะเจ็บใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเลยเป็นอุทาหรณ์นะให้กับทุกคนนะ อย่าไปพยายามที่จะ เข้าเล่นเว็บพนันไปเรื่อยไปเรื่อยฮะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ มิจฉาชีพมันเยอะจริงๆฮะ เล่นเว็บ แต่ถ้าสมมติว่าเฮียแนะนำตอนเนี้ยเว็บที่เฮียเล่นอยู่เนี่ยเฮียก็ไม่มีปัญหานะ เว็บ U5S9 เนี่ย มาสนใจก็สมัครลิงก์กันเข้ามาฮะด้านล่างเฮียทิ้งลิงก์สมัครไว้เป็นเฮียก็ถือว่ามาประชาสัมพันธ์แล้วกันเว็บที่อย่างน้อยก็เป็นเว็บดีที่เชื่อใจได้ฮะ เผื่อเราไปเจอเว็บ อื่นไปเล่นไปเสียตังค์มาไม่ได้อะไรฮะ ได้ตังค์มาถอนไม่ได้เจ็บใจไหมล่ะเจ็บใจนะ ขออีกเม็ดได้ไหมไข่เนี่ยฮะ ตังค์จะหมดแล้วเนี่ย จริงๆเมื่อกี้ได้มา800มั้งใช่ไหม แต่ก็ไม่หยุดนะเฮียก็เป็นสภาพเนี้ยเฮียชอบอยากได้เงิน200,000มากกว่าฮะ ก็มาขูดทุกวันนะวัน300 500อ่ะเผื่อได้รางวัลแสนนะไอ้รางวัล1,000 2,000เนี่ยไม่ค่อยได้คาดหวังเลยเท่าไหร่หรอก ได้หมื่นก็ยังดีอะหมื่นนะ แต่20 บาทเนี่ยประทานโทษ เก็บไว้อมเหอะฮะ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันฮะยังเจ็บใจไม่หายเลย เว็บนี้ก็ถ้าสมมติว่าใครยังไม่มั่นใจนะลองฝากเข้ามาขั้นต่ำมัน10 บาทนะ10 บาทบริการ True Money Wallet ด้วยฮะ ถ้า10 บาทเขายังโกงอยู่ก็ นั่นแหละฮะ แต่ถ้าเว็บมันจะโกงก็10 บาทมันก็โกงฮะ ไม่ต้องห่วงฮะถ้าเว็บที่แบบเขาโกงนะเขาได้10 บาทตีไว้1,000 คนเนี่ยเขาก็ได้หมื่นแล้วนะ เขาโกงอ่ะ10 บาท10 บาท1,000 คนเขาก็หมื่นแล้วเขายิงแอดแป๊บเดียวเขาคนเข้าถึงเป็นแสนนะ แล้วเขาจะโกงเขาโกง10-20 บาทเขาโกงหมดฮะแต่เว็บเนี้ยเฮียยังไม่เคยนะยังไม่เคยประสบปัญหานะ ดังนั้นนะเชื่อใจได้อย่างน้อยเขาเป็นเว็บตรงครับผม เข้ามาเล่นกันได้นะ เว็บ U5S9 หรือว่า add ไลน์ add กันเข้ามา @KPIS9 นะมีแอดนำหน้าด้วย ไม่รอดนะดูทรงวันนี้เงินแสนเฮียก็ไม่ได้จะได้นะ ดูแห้งๆฮะหรือไม่ก็ไข่เข้าสักทีก็ได้อะ โหดจนไข่ยานหมดแล้วเนี่ย ไม่เคยได้เลยรางวัลใหญ่เนี่ย แต่ถ้าผู้ชมว่าถ้าใครติดตามก็จะรู้นะไอ้เฮียไอ้เคเนี่ยแม่งไม่ได้แม่งก็ขูดอยู่อย่างนั้นอ่ะ <laughs> ประสาทคนนะ ขออีกสัก10 บาทได้ไหม ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ไม่ได้ ต้องกลับไปเลือกเบ็ดก่อน10 บาทขออีกสักฉลากหนึ่งอะ ขอลุ้นนะ10 บาทสุดท้ายละ เผื่อได้สัก100,000นะ แถวที่4แถวที่5ยังไม่โผล่หัวมา41อ๋อมีแล้วนี่ว่ะ41อีกสักเม็ดไหม และไอ้ตรง41เนี่ยเฮียขอแบบ ขวดสุดท้ายดีกว่าฮะ อันนี้โอ้รางวัลน้อยออกไปหมดแล้วฮะอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้ครับ30 200โอ้โหหางขอดูหางนะกึกโอ้โหหางศูนย์และสั้นๆ10 บาท10 บาท10 บาทกูว่าแล้วไง10 บาทไอ้เหี้ย ไอ้ทีนึงอะไอสัตว์ลีลาไอ้เหี้ย จะจบคลิปก็ไม่จบแล้วลีลาอยู่นั่นแหละอะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหัวร้อนนะ มา อ่ะ โอ้โห คือ อ่ะอีกเม็ดหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย อีกเม็ดหนึ่งฮะ ขอเหอะไอ้เหี้ยเอ้ย2บรรทัดสุดท้ายอันสุดท้ายไม่มีคุยเหอะ ไอ้เหี้ย แม่ง สัตว์เอ้ย ไม่ได้อะเรียบร้อยอะ โอเคฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ ไม่ได้ฮะไม่ได้รางวัลเช่นเดิมครับกับเกมไข่เต็นฟอร์ฮะรางวัล 100,000 บาทถึง 200,000 บาทที่คาดหวังไว้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่เฮียไม่สามารถได้รางวัลแจ็คพอตใหญ่ของเขาได้นะ แล้วก็ วันนี้เราขอตัวไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ